สวัสดีครับ พบกับบอร์ดเกม Brains Family กันนะครับ จากนักออกแบบ Reiner Knizia นักคณิตศาสตร์ และเป็นนักออกแบบสุดเทพนะครับในตำนานนะครับ เป็นเกมที่เล่นตั้งแต่8คนขึ้นไป 15-30 นาทีแล้วก็ 2-4 คนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีการเล่นกันดีกว่า ภาพรวมของการเล่นนะครับผมเข้าใจง่ายก่อนเลยคือเราจะเปิดการ์ดนะครับ Adventure นะครับผมจากนั้นเนี่ยเราต้องต่อตัวของเราเนี่ยให้เชื่อมกับปราสาททั้งหมดให้ได้ ต่อเสร็จคนแรกได้ medal 1อันนะครับ จากนั้นไปเงื่อนไขจะเพิ่มขึ้นก็คือ ถ้าเรามี1 medal ต้องจัดการมังกร1ตัว ทำได้เสร็จได้2 medal 2 medal เสร็จจัดการมังกร2ตัวทำได้ก็จะครบ3 medal แล้วก็ชนะเกมไปเลยนะครับนี่ภาพรวมแค่นี้เองง่ายๆ เข้าใจง่ายสุดนะครับผมไปดูอุปกรณ์กันดีกว่า อย่างแรกเลยก็คือ rulebook นะครับผมภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาเยอรมันนะครับ มีโทเค็นนะเดี๋ยวแยกเป็นสีผู้เล่นไว้นะครับ บอร์ดผู้เล่นนะครับผมแล้วก็ การ์ด adventure นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูสัก 1 แผ่นนะครับ แล้วก็โทเค็นนะครับผมอัศวินแล้วก็โทเค็น medal กันเอง เดี๋ยวเราไปดูตอน set up กันดีกว่าครับ ก็ set up เสร็จแล้วครับ จริงๆ แค่นี้เองนะ ดูจากบอร์ดนะครับ มันจะมีเงื่อนไขบอกว่า อะไรบ้างนะครับ เช่นอัศวินต้องอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อปราสาทแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อนกไอ้ไม่ใช่นกนี่มังกรนะครับ แบบนู้นนะครับ ซึ่งตัวเกมนะจะมีเงื่อนไขในการเล่นง่ายๆ อยู่นิดเดียวเอง ก็คือเราต้องพยายามต่อให้ไม่ผิดกฎนี่ครับ ให้ดูรูปนี้ฮะ การไม่ผิดกฎคือยังไงครับนี่ครับ รูปนี้เลย ผมซูมให้ดูฮะ นี่เห็นไหม กดปึ๊บ ก็คือเราต้องไม่มีทางที่ต่อผิดสีนะครับ ทางเชื่อมต้องไม่ขาด เราจะต่อยังไงก็ได้นะครับผมเนี่ยทางเชื่อมต้องไม่ชนปราสาทแบบผิดๆนะครับ แต่ถ้าต่อแบบถูกแบบนี้ก็ได้ไม่ผิดเนี่ย เราจะออกข้างนอกไม่ผิดกันไม่ว่ากัน อันนี้คือต่อแบบ ยังไม่ได้เคลียร์มังกรอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือต่อแบบไม่ได้เคลียร์มังกรเหมือนกันแต่ว่าผิดพลาด ส่วนการเคลียร์มังกรก็นี่ฮะ ถ้าเราแบบจัดการมังกร1ตัวจัดการมังกร2ตัวแบบนี้นะครับผมก็อยู่ที่เราเล่นเองนะครับว่าจะเป็นแบบไหน มาเดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่า ก็วางสวินก่อน ปึ๊บ แล้วก็เราต้อง set up ตามบอร์ดนี้ก่อนเราจะเล่นพร้อมๆกันนะ ก็คือตอนที่เราเล่นเนี่ย เราจะต้อง set up ให้เหมือนกันก่อนนะครับสำหรับผู้เล่นแต่ละคน ก็จะมีบอร์ดอย่างเงี้ยของตัวเองนะครับ แต่ตัวนั้นใช้ส่วนกลางร่วมกัน อันเนี้ยเราไม่ได้ใช้แน่นอนเพราะว่าในการ์ดไม่มี นะครับเราก็ออกไป วางตรงนี้นะครับเหลือไหนอีกนี่ วางอย่างนี้ แล้วก็ วางอย่างนี้โอเค set up เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดีกว่า แบบง่ายก็คือเราแค่ต่อให้ตรงปราสาทก็พอครับ ไม่ต้องไปสนใจตัวของมังกรทั้งสองตัวนี้เลย ก็มาดูกันฮะ ต่อยังไงดี คอนเซ็ปต์ก็คือต้องต่อเชื่อมกันให้ได้นะ ถ้าต่อลงต่อแบบนี้ดูครับ ปึ๊บออกมาสีนี้แล้วเราก็เลี้ยวโค้งได้ไหม เลี้ยวโค้งแบบนี้นะครับ เพราะตัวเงื่อนไขคือเราต้องเดินทางเข้าไปได้นะ แล้วก็มีตัวนี้ได้ไหมไม่มีมีน้ำเงินเชื่อมไหมสองทางอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วผมก็ใช้เส้นตรงนี่ อย่างเงี้ยผมก็ชนะแล้ว วิ่งมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็คือเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือถ้าเกิดผมเสร็จคนแรกผมจะได้1 medal แต่แน่นได้รางวัลแล้ว1 medal นะครับ จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดผมเล่นสมมติผมเล่นด่านนี้ต่อนะ จริงๆมันต้องเปลี่ยนด่านนะครับ เราต้องเอาไปเชื่อมมังกรให้ได้ด้วยนะต้องคิดเพิ่มขึ้นว่าเราจะเชื่อมมังกรยังไงนะ ซึ่งตรงนี้ผมเชื่อมมังกรไม่ได้แน่ๆเพราะว่าผมต้องวิ่งไปต่อมังกรสักตัวหนึ่งนะงั้นผมต้องเปลี่ยนลองเปลี่ยนแผ่นดู เปลี่ยนอันนี้ออกนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนแผ่นนี้ออก ลองเปลี่ยนแผ่นออกดูครับ แล้วลองไปเชื่อมมังกรดูนะ เอาแผ่นนี้แล้วกัน นี่ เพราะแผ่นนี้เนี่ยมันเป็นสี่แยกมันได้บนทั้งล่างเนาะ และอันเนี้ยมีไหมไอ้ที่มันเป็น สองแดงฟ้าไม่มีเอาออกไปก่อนเอาออกไปก่อน นะแล้วก็อันนี้อาจจะเปลี่ยนไปด้วย เดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันนะครับ เอาตรงนี้เป็นแกนหลักก่อนเพราะมันต้องวิ่งหลายทางแน่นอน ส่วนอันนี้ผมลองอันนี้แล้วกันนี่ ตัดเชื่อมแบบตันๆไปเลย แล้วผมก็วิ่งตรงไปด้วยอันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวขึ้นข้างบนนี่เสร็จแล้ว เสร็จไหมเหลือข้างบนอีกอันหนึ่งอันนี้ใช้นี้ได้ไหมนะ สมบูรณ์ครับนี่ สมมติผมเล่นอันเนี้ย ผมก็ทำได้แล้ว วิ่งมาตึ๊ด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 นี่ได้แล้ว สมมติทำได้ก็คือได้2 medal แล้วครับผม จากนี้ไปผมจะยากขึ้นแล้ว ผมต้องจัดการตรงนี้ให้ได้ด้วยนะ สมมติว่าอันนี้เป็นรอบที่3แล้วเป็นใบแรกที่เจอใบนี้นะ เรา set up ปุ๊บเราต้องทำให้ได้2 medal เนี่ย ด้วยของที่เหลือเนี่ยเราทำได้ไหมต้องมานั่งคิดครับ ทำยังไงดีนะ อันนี้เราคิดไม่ออกแน่ๆ เราต้องเปลี่ยนอันนี้ออกก่อน เกมนี้มันไม่ได้มีรูปแบบตายตัวนะครับ ว่าเราต้องรูปแบบเดียวนะ มันอาจจะได้รูปแบบได้หลายรูปแบบก็ได้ อย่างนี้ได้ไหม เลี้ยวได้ไหม นี่ แล้วก็เอาไม่ได้ เดี๋ยว ต้องใช้อันนี้เหรอ ใช้อันนี้ใช้อันนี้ นี่อย่างนี้อ่ะ เดี๋ยวเราพยายามลองย้ายดูก่อนนะว่าเงื่อนไขมันยังทำได้ไหม อันนี้มาอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าอย่างเงี้ย อย่างนี้ไปได้ไหม ไม่มีไม่มีเลี้ยว เลี้ยวไปไม่ได้ ต้องใช้อันนี้เหรอ นี่ตรงนี้ น่ะ ได้แล้วปะ นี่ไง ได้ไหม อ่ะ แต่ว่าผมไม่มีทางมาตรงนี้ไง ไม่ได้ครับ ไม่ได้ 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 ต้องคิดใหม่ เดี๋ยวผมลองมุมนี้ดิ แล้วก็ใช้อันนี้กับตรงนี้ดู ใช้อย่างนี้แหละ ผมว่าอันนี้มันถูกแล้วล่ะ สำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าอันนี้มันถูก มันต้องเป็นแนวขวางอันนี้ นี่ นี่มันตรงนี้ครับ เพราะว่าทางมันจะเชื่อมได้ และอันนี้ผมก็ต่อแบบ พาร์ทตรง เดี๋ยวก่อนนะ มันใช้หรือใช้ไปแล้ววะ ผมไม่ใช้ไม่ได้ว่ะอันนี้มันต้องมาตรงนี้ หรือว่าต้องใช้อันนี้ ไม่ได้ หรือว่าเราต้องเปลี่ยนทิศทาง ผมขอลองเปลี่ยนทิศทางก่อน คือบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆที่เราลืมจุดไป ผมว่าไม่ใช่อันนี้มันต้อง เอ๊ะ หรือว่าใช่วะ อ้าว ได้เฉย เดี๋ยวนะได้ไหม ได้ นี่ไง โอ้โห สุดยอดอัจฉริยะเว้ย อยู่ดีก็ได้ครับ โอเคครับ ก็ได้แล้ว มาตรงนี้ปุ๊บ วิ่งมาข้างล่างครับ เปลี่ยนเส้นทาง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอันนี้ออกไปข้างนอกไม่ผิดกด วิ่งมาได้นกตัวนี้ได้ เอ้ยไม่ใช่นก ได้มังกร2ตัว ผมชอบเรียกนกทุกทีเลยเหมือนฟรีเซอร์อะในโปเกมอนเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เราจะได้3 medal มาแล้ว แต่นั้นถ้าเราครบอย่างนี้ก็เป็นผู้ชนะเกมเลยนะครับ เกมก็จะประมาณนี้ครับผม ดังนั้น 1 การ์ดเนี่ยก็จะได้ทั้งหมด 3 วิธี มีการ์ดทั้งหมด 50 ใบก็ 150 รูปแบบนะครับ ให้เล่นกัน ผมว่าออกแบบมาได้ดีมากๆเลยนะสำหรับเกมเกมหนึ่งที่ฝึกสมองแล้วก็เล่นง่ายๆนะสำหรับใครที่มีลูกหลานนะครับผม แล้วก็อยากได้เกมฝึกสมองนะ ผมแนะนำซีรีส์ของ Brains นะครับผม Family เป็นเกมที่เล่นได้ง่ายมากๆ แล้วก็สนุกมากๆเลยสำหรับผมนะ คือมันเรียบง่ายแต่ว้าวอะครับ เนี่ยแหละผมเป็นสายสไตล์เกม puzzle ที่ผมชอบประมาณนี้แหละนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะรีวิวเกมอะไรติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนผม แล้วเจอกันครับ